สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิคการซอยนะครับ ซอยเปิดหูไว้จอนนะครับ อาจารย์วันดีจะตัดความยาวความหนาที่เทิร์นใบหูออกก่อนเลยนะครับ ใช้หวีเทิร์นใบหูไว้นะครับ ส่วนที่เกินตัดออกเลยนะครับ ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดความยาวออกให้เข้ารูปเข้าทรงก่อนนะครับ พอเหลือบางแล้วก็ใช้ปลายกรรไกรนะครับ ค่อยๆควงนะครับ รอบกรอบผม ช่วงจอนไปหาหลังใบหูหาท้ายทอยนะครับ เวลาเราควงรอบกรอบผมแบบนี้ให้อยู่ นอกกรอบผมนะครับ อย่าให้เข้าไปในกรอบผมทรงผมนะครับ ทรงจะไม่สวยนะครับ เป็นทรงซอยนะครับ ทรงนี้จะมีจอนนะครับ เสร็จแล้วก็ ซอยด้วยกรรไกรฟันปลานะครับ เพื่อให้เกิดความซอฟต์ขึ้นละมุนขึ้นนิดนึงนะครับ ซอยปลายผมนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ ผมด้านบนนะครับดึงลงมาทีละชั้นนะครับ อาจารย์วันดีแบ่งผมไม่ได้ปักกิ๊บนะครับ ฉีดน้ำเปียกแล้วแบ่งทีละชั้นละชั้นนะครับหวีปัด เก็บไว้เสร็จแล้วก็ปล่อยลงมาทีละชั้นนะครับกำหนดความยาวที่ด้านหลังใบหูนะครับ ด้านบนใบหูนะครับ ผมด้านหลังนะครับ เชื่อมมาหาด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็อยู่ที่ประมาณ ใต้ หางคิ้วนะครับ ช่วงตานะครับ เทมาด้านหน้านิดนึงนะครับ ก็จะเชื่อมไปหาด้านหลังทุยพอดีนะครับ ปัดลงมาทีละชั้นละชั้นนะครับ ตัดความยาวให้เข้ารูปเข้าทรงก่อนนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตอนสุดท้ายก็จะ เชื่อมด้วยกรรไกรฟันปลาอีกนิดหน่อยนะครับ แบ่งเหมือนเดิมนะครับ ทีละชั้นนะครับ แบ่งลงมาทีละชั้นละชั้นนะครับ ใช้กรรไกรฟันปลานะครับ เก็บงานนะครับ ให้เกิดความซอฟต์ขึ้นละมุนขึ้นนิดหน่อยนะครับ เท่านี้ทรงผมก็จะออกมาเป็นทรงแล้วนะครับทำทีละชั้นละชั้นนะครับ สองข้างทำเหมือนกันนะครับ ทรงผมก็จะออกมาเป็นทรงเลยนะครับทรงผมที่เสร็จสมบูรณ์แล้วทรงนี้จะเป็นทรง มัลเล็ตคอมม่านะครับ ทุกวันนี้เรียกนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ชมเทคนิคนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ทรงนี้ลูกค้าใช้บริการเยอะอยู่นะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เสร็จแล้วช่วงรอยแสกนะครับสองข้างเอาลงมาบวกกันนะครับ เช็คปลายผมนะครับ ให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับ แล้วก็เช็คขึ้นไปด้านบนนะครับ ช่วงรอยแสกเอาข้างหน้าบวกกันมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เช็คกลับหลังนะครับ ทุกช่อให้เชื่อมกันให้ balance กันนะครับ เวลาเราซอยผมนะครับ เท่านี้ทรงผมก็จะออกมาเป็นทรงแล้วนะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ทรงผมทรงนี้นะครับ มัลเล็ตคอมม่านะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ อาจารย์วันดีสอนทฤษฎีบวกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ ได้ตัดผมจริงทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ปกติทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์จะตัดผมฟรีอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ